เงินใช้หนี้ไม่ค่อยมี แค่หน้าตาดีไปวันๆ <laughs> ใครเป็นบ้างขอเสียงหน่อยแล้ว KRUNGSRI THE COACH คิดไม่ออก เดี๋ยวตอบให้ เชื่อว่าหลายๆคนที่ดูอยู่นะฮะ มีจำนวนหนึ่งเลยที่เป็นหนี้เยอะผ่อนรถผ่อนบ้านหนี้บัตรเครดิต บางคนทุกอย่างที่พูดมารวมทั้งหมดเลย แล้วบางคนเจอสถานการณ์แบบนี้จนตัดสินใจขายรถตัวเองทิ้งไป วันนี้เราจะมาทำความเข้าใจสิ่งนี้กันนะฮะ และให้โค้ชได้แชร์ให้ฟังว่าเอ้ยการขายรถมันมันใช่คำตอบที่ดีที่สุดไหม
การขายรถเนี่ยอาจจะไม่ใช่คำตอบที่ดีที่สุด เราได้เงินก้อนมาก็จริงนะครับ
อืม
ไปแบ่งเบาภาระหนี้ลูกค้าบางคนเนี่ยอาจจะเสียโอกาสในการใช้รถคันนั้น เนื่องจากว่าบางทีเนี่ยลูกค้าจะต้องใช้รถเนี่ยเพื่อประกอบอาชีพ
อืม
เดินทางไปต่างจังหวัด หรือการเดินทางไปทำงานในแต่ละวัน
อืมงั้นการขายรถทิ้งไปเลยเนี่ยบางทีทำให้มีปัญหากับอาชีพเลย
ใช่
ก็เป็นได้
ถูกต้องเลยครับ
ถ้างี้โค้ชกำลังจะบอกว่ามี option อื่น
ถูกต้องครับ
ให้ด้วยเหรอฮะ
ถูกต้องเลยครับ
ไม่ใช่แค่ขายรถอย่างเดียว
ใช่ครับ
มันมีอะไรครับ
อีกวิธีหนึ่งนะครับที่บางคนอาจจะนึกไม่ถึงเรื่องของการ refinance รถยนต์
refinance รถยนต์แปลว่าอะไรและคืออะไรครับ
การ refinance รถยนต์นะครับก็คือการที่ลูกค้าเนี่ยเอารถยนต์มาจำนำแล้วก็เอาเงินออกไปใช้แบ่งเบาภาระหนี้แล้วก็ใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน
อือหือได้เลย
ได้เลย โดยที่รถยังมีขับอยู่เหมือนเดิม
ยังใช้รถได้อยู่
ยังใช้ได้เหมือนเดิม
เหมือนเดิมทุกอย่าง
เหมือนเดิมทุกอย่างเลยครับ
และได้เงินมาด้วย
ได้เงินมาใช้จ่ายด้วย
อันนี้สำหรับรถที่จะต้องเป็นชื่อเราแล้วเท่านั้นหรือเปล่าฮะ
ครับ ไม่จำเป็นครับรถผ่อนหมดแล้ว หรือจะผ่อนอยู่ก็สามารถขอสินเชื่อได้
ยังผ่อนอยู่แปลว่าชื่อยังไม่ใช่ชื่อของเราด้วยซ้ำ
ถูกต้องครับ
ก็เอาไป refinance ได้
ถูกต้องเลยครับได้วงเงินเหมือนกันครับผม
เหรอฮะ ได้วงเงินเท่ากันด้วยเหรอ
เท่ากันเลยครับ
โอ้เยี่ยมมากนี่ถือว่าเป็นทางออกสำหรับใครหลายๆคนที่อาจจะยังไม่เคยรู้
ครับใช่
แล้ว refinance มีกี่รูปแบบบ้างครับ
ปัจจุบันเนี่ยมีการให้บริการที่ค่อนข้างหลากหลาย เราจะแบ่งตัว Product ออกมาเป็น สาม ตัวนะครับก็คือ
ครับ
Car for Cash ปกติ
ครับ
วงเงินสูง ดอกเบี้ยต่ำกับดอกเบี้ยคงที่
อืม
Car for Cash Pro ก็คือ ลดต้นลดดอกนะครับ ไม่ต้องโอนเล่มทะเบียน
อือหือ
ไม่ต้องโอนชื่อนะครับ
อืมอาจจะเหมาะกับคนที่รู้ว่าอาจจะมีเงินก้อนมาที่สามารถโปะได้เร็วขึ้น
ใช่ สามารถโปะเมื่อไหร่ก็ได้
ก็จะคุ้มกว่าใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็เลยเรียกว่า Car for Cash โปะและจำง่าย
โปะ ใช่ครับ ตัวสุดท้ายนะครับ Car for Cash พร้อมใช้
อือหือ
มีวงเงินสำรองไว้ให้หมุนเวียนตลอดอายุสัญญา
อ๋อเหรอ
แล้วก็ใช้จ่ายยามฉุกเฉินได้เลย
ยามฉุกเฉินเนอะอ่ะอันนี้ก็แล้วแต่เลยนะครับว่าอันไหนเหมาะกับใครบางคนถ้ารู้สึกว่าเฮ้ยอาจจะมีเหตุการณ์ฉุกเฉินอยากจะเผื่อไว้เราสามารถถอน
ถูกต้องครับ ครับ เบิกถอนออกไปได้เลย
เบิกถอนใช้ได้ทันทีเลยนะ
ถูกต้องเลยครับใช่ครับ
อันนี้ก็เป็นสิทธิประโยชน์เช่นเดียวกัน
ใช่ครับ การขอสินเชื่อเนี่ยรวดเร็วมาก
อืม
อนุมัติภายใน สาม ชั่วโมงครับ
สามชั่วโมงเท่านั้นเองอ๋อ
ใช่ครับ แล้วก็รับเงินได้ภายในวัน
ภายในหนึ่งวันเลย
ใช่
ภายในวันนั้นเลย
ภายในวันนั้นเลย
โอเค
ครับ
อ่ะหลายๆคนดูแล้วเฮ้ย ได้ความรู้ใหม่ไม่ต้องขายรถทันทีเลยติดต่อทาง KRUNGSRI อะไรยังไงได้บ้างครับ
สามารถติดต่อสอบถามได้ตามช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ เรามีผู้เชี่ยวชาญในการให้คำตอบและคำปรึกษาตลอด
อืม โค้ชครับอยากให้ฝากทิ้งท้ายกับหลายๆคนที่ดูอยู่ตอนนี้โดยเฉพาะคนที่มีภาระหนี้สินและดูอยู่เชิญครับโค้ช
ได้ครับขอเน้นย้ำครับ กู้เท่าที่จำเป็นและชำระคืนไหวดีที่สุดครับ
อืมอันนี้จริงมากแหมจบได้คมเลยทีเดียวนะฮะวันนี้ขอบคุณโค้ชโหน่งมากครับ
ครับผมขอบคุณครับคุณแบม
ขอบคุณมากๆนะฮะเอาละเป็นกำลังใจให้นะฮะสำหรับใครหลายๆคนที่ตอนนี้มีภาระหนี้สินเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับมีทางออกเยอะแยะมากมายมาปรึกษาทาง KRUNGSRI ได้คำตอบแน่นอนนะครับและนี่คือรายการ KRUNGSRI THE COACH คิดไม่ออกเดี๋ยวตอบให้ฝากติดตามทุกช่องทางด้วยนะครับของ KRUNGSRI Simple ทั้ง Facebook แล้วก็ YouTube ใครยังไม่ subscribe กด subscribe ใครยังไม่ได้กดกระดิ่งกดไว้เลยนะฮะแล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับวันนี้แบมกับโค้ชโหน่งไปก่อนครับสวัสดีครับสวัสดีครับ